คุณเคยได้ยินคำว่าคำสาปจากทรัพยากรไหมคะ เราไม่ได้พูดถึงตำนาน แต่คือเรื่องจริงของนาอูรู เกาะเล็กกลางแปซิฟิกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่าใต้ผืนดินของพวกเขาเต็มไปด้วยแร่ฟอสเฟตจากมูลนกที่ทับถมนานนับล้านปี แต่ความมั่งคั่งนั้นคือหายนะ พวกเขาขุด ขุด แล้วก็ขุด จนพื้นที่กว่า 80% ของเกาะกลายเป็นซากหินแหลมคมที่เรียกว่า Pinnacles ไม่มีต้นไม้ ไม่มีการเกษตร เหลือทิ้งไว้แค่เพียงความว่างเปล่า และเมื่อแร่หมดลงความมั่งคั่งก็หายไป นาอูรูล้มละลาย จากประเทศที่เคยร่ำรวยที่สุดกลายเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาเงินช่วยเหลือ ถึงขั้นยอมเปิดเกาะเป็นศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยแลกกับรายได้ ที่แลกมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสิทธิมนุษยชน วันนี้ไทยกำลังพูดถึงความร่วมมือแร่หายากกับชาติมหาอำนาจ บทเรียนจากนาอูรูบอกเราว่าความพังทลายไม่ได้เกิดจากดิน แต่เกิดจากการที่เราพึ่งพาทรัพยากรเพียงอย่างเดียว รวมทั้งการบริหารจัดการที่ผิดพลาดในอดีต สำหรับประเทศไทยค่ะ บทเรียนนี้ชัดเจนมาก ความมั่งคั่งไม่สำคัญเท่ากับความยั่งยืน และการบริหารที่โปร่งใส ศรัทธาของประชาชนที่ต้องไม่ถูกขุดจนหมดไป เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยคำสาปจากทรัพยากรเหมือนกับเกาะแห่งนั้นค่ะ